เสือเบ็ดไม้ลำปอลองเบิ่งว่าอาศัยว่ามันเข้าเหงามันแก่ไปหากิน มันก็เห็นครับพี่น้อง
ของงาม
โอ้มาเกี่ยวก่อเขาเกี่ยวเสือย่างคักหาจักระยังมียังเบิ่งก่อน เกี่ยวหญ้าใส่สิ อย่างอยู่แหละเนาะ
นี่ครับ
เฮ้
อ่ะ
เอ้ได้ได้
โอ้มาเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้อง ผมพ่อน้อยซอยเดิม ว่าละพามายามเบ็ดครับ ซื้อไว้แถวทุ่งนานี่แหละครับนี่ ถ้าไปรุ่นนำกันเด้อครับพี่น้องเหยื่อปลาหมึกครับ แต่ว่าเอาไม้ลำเบ็ดไม้ลำปอได้มือนี้มาซื้อ
เบ็ดไม้ลำปอ
ซื้อแบบง่ายๆกันนะสินะ
ประมาณจากหลังครับพ่อครับ
หกสิบกว่าอยู่แล้วลูก
หกสิบหลังครับผม
เกาะแล้วก็โยนเลย
สบายเลยนะครับ
โยนทิ่มไปนำปลาเข้านำข้างคันนาหมันนี้นะ
ว่าหันนั่งเล่นนั่งหัวอยู่กับ อย่างนี้เสียงปลาสวบบ่อน
ปลามันบ้อนหากินนี่ตั้งหากนะมาลูก
ตก
อยู่ทรงเก้าเบ็ด
ตกไป
โอ้ล้างแรกมีคือเด้อพี่น้อง
ตอนปูกินครับ
มีร่อน มีตองเลย ปลาหมึกครับพี่น้อง
ปลาหมึก
ถ้าเบิ่งหลังต่อไปเด้อครับ
แดดเปรียงๆครับผมช่วงประมาณบ่ายสองครับนี่ครับ ลุ้นกันยาวๆครับผมเพิ่งผ่านไปหลังแรก ยามมากก็หลายหลังแล้วครับ
คือบ่พี่น้องหลังคือเป็นโอ้โหไม่ลำปอสีจมๆสินะ
ฮึบฮึบ
ก็คือมีตอดนึงๆมันหลุดบ่ มันหลุด เบิ่งก็เด้อพี่น้อง มันละหลุดแล้วนั่น แม่ดิลี แก่มากินอยู่หั่น โอ้เหยื่อขึ้นไปอยู่แต่สาย มื้อนี้มีที่เสือเบ็ดคันไม้ไผ่ครับพี่น้อง เสือเบ็ดไม้ลำปอลองเบิ่งว่าอาศัยว่ามันเข้าเหงามันแก่ไปหากิน กืนเฮาเลิกๆกันนะสนอ มีท่านได้จักตัวอยู่ได้ครับยามมาเป็นสิบละ
ยังนิ่งๆอยู่ครับ
ลุ้นต่อครับ
ต่อยาวๆครับผมประมาณหกสิบกว่าหลังครับ ใส่กับใส่อยู่หม่องใต้น้องเอ้ยอยู่ข้างเทิงกันน้องกุดกวางล่ะครับนะครับหม่องพุ่นก็เป็นน้องกุดกวางครับ โอ้ย มาหลังนี่
ว่ามันแม่นแล้วล่ะพี่น้อง
ได้แห้งแล้วได้แห้งแล้ว
เหลียวเห็นฮอดโตหั่นน่ะเห็นบ่ลูก
เดี๋ยวเด้อครับพ่อ
เห็นบ่
เห็นอยู่ครับตัวดำๆ
<laughs>
ปลาคอครับผม
โอ้มากินน้ำตื้นๆนี่พี่น้องหั่นน่ะ
นี่ครับ นะครับ
อืมเอาแล้วบาดเอาแล้ว ว่ามันมีเจอจักโตมันก็เห็นครับพี่น้อง
ของงาม
โอ้มาเกี่ยวก่อเขา เขาโคตรกันพี่น้องเลย
เตรียมแหลกมาแล้วเตรียมแหลกมาแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วบาดเนี่ย
งามไป อ่า หนีมาหลายขั้นครับ
อืม น้ำฮ้อนเพิ่นละดินมีค่อยใดพี่น้องเอ้ยหมดเลี้ยวหมดแรง ปลาค่อน้อยพองามๆนี่แหละครับ ว่าละแก้เอาเลยดิ ปลดว่ะ จะปลดง่ายบ่เลย
ปวดกระยานตายครับ
ก็เลิกแน่อย่าได้ปลากินเหยื่อนี่
เงียบปลาหมึกคอเลิกสวัสดีครับ
แม่นลูก
เออเขาหอดกระเพาะเลย
เป็นเพื่อตาแห้งก็ได้
ตัก
<laughs> จะหักไม้ลำปอก็สิได้ โอ้รุดละ
ตัดปลาฉลามเบอร์สิบสาม
เบ็ด เบอร์สิบสามครับพี่น้องนี่
<laughs>
เบ็ดคันเปิดเบอร์สิบสี่คือจะใหญ่โพดปะ ไปเศร้าเบิ่งเบ็ดไม้ลำปออย่างดีๆเอ้าเบ็ดไม้ลำปอนี่แล้ววะ คือมันแก่ไปเกลียวดินอยู่นะมันนะไปบ้านนี้
ถอยขึ้นมาครับพ่อ
ลุ้นต่อเด้อพี่น้องกลับคือได้ลูกออมไปพุ่น
<laughs> ตอนแรกนึกว่าตะหลุดมาครับ
ที่แรกนึกว่าหลุดแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวนะครับพ่อ
ไปยังเบิ่งทางนั้นยังเห็นตัวปลาตายแล้วล่ะมาลูกแม่นบ่
มัน มาหนีอ้อมมาหนีแล้วก็มาอยู่กอนี่ครับ
ตายแล้วเนาะ โอ้โห
ปลาคอครับผม ปลาคอลอยโคกตายเลย
ปลารุ่นเดียวตัวนี่แม่ไซเดียวกันเลย
ใส่น่ารัก
มันน้ำฮ้อนเด้มึงเห็น พุทราว่ามื้อนี้ฝนละตกเพราะว่า ฮ้อนเสยพี่น้อง
เตรียมสอง
ต้มละลุด สองตัวแล้วพี่น้อง
ดิ้นไปดิ้นมากอะสิไปฆ่าอยู่กอเขา ไปว่าเป็น
เป็นข้างก่อเข้าฮ้อนลงมีได้บาท
เรียบร้อย
นะลุ้นต่อได้ครับพี่น้องบาท
แดดครับนี่นะครับบรรยากาศทงนาให้ทงหน้า ขี่ฟ้าก็โอ้โห อันไหนครับพ่อครับ
ว่ายังบ่นี่ก็ได้
รุ่นรุ่นนี้แล้วดีครับ
เกี่ยวสะย่างคักหาจักละยังมียังตะเบิ่งก่อน เกี่ยวหญ้าใส่ซ้ำ
ทางพี่
ฟันหน้าฟันหลังอยู่ ยังบ่เนาะพี่น้องทาลุ้นเด้อครับ
ดังออกตรงนี้
อันหญ้าใส่หาดตัวลูก
แล้วก็เขา
ลูดแล้วล่ะมาลูกอันน่ะ โอ้ลูดเสยพี่น้องคนน่ะ
อ๋อหลุดแล้วครับ
โอ้มายามมีทัน ลูดเสย
กินดีได้หรอครับ นี่นะครับผม มองน้ำระดับน้ำที่บ่หน่อยใส่ครับน้ำน้ำงานหน้า ตื่นตื่น แดดร้อนๆใส่เงียปลาหมึกครับผม จำได้ว่าปีก่อนๆก็พ่อน้อยก็ไปใส่กับน้องจอมนะครับผมย่างหมานครับ อยู่แถวหน้าขัดเข่าครับ
ปลดเบ็ดก็ได้พี่น้องเกี่ยวหญ้าใส่
อ๋อ ลมพัดมาแดดบดๆเย็นสวยๆเลยครับ หอมใต้เขา นิ่งอีกแล้ว
โอ้มีสูนพี่น้องหลังนี้ก็ได้
คุณ
ไปหากินทางเด้อป่าที่นี่มากินเลย
แบบว่ายามไปแบบมีกลิ่นบุบะบุบะเนาะครับเนาะ พ่อแบบเออได้แลนได้รุ่นได้
ไม่ได้ลุ้นเลย
หลังนี้ก็
เงียบห้อยเอ้าเฮ้ยละเบ็ดก็ได้
นี่แล้วได้ตามเก็บเก็บให้แล้วครับพ่อครับ
เดี๋ยวพ่อลองก็ได้ หลังนี่มันหัก
หลังสั่นก็มู โอ้
เมื่อเถอะ ฝายมันหัก
ครับ
น้องใส่ตั้นเอาฟุตบอลไปไว้ น้องใส่ตั้นให้น้องบีมบ่ ดำอยู่เด้อเจอตารางเรา
ครับ
เลยฮะ
โอ้พี่น้องเอ้ยยามมาตั้งแต่พุ่นแล้วครับ เฮ้ย เพิ่งก็สิเจอติงครับผม
เห็นต้นเข้าติงมือๆยุบยาจักป่าเพิ่นดอกพี่น้อง
อ่ะลุ้นน้ำกันครับ
เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อ อยู่เลิกๆเพิ่นเด้อ
โอ้น้ำลึกอยู่เด้ครับ
เออเดี๋ยวพ่อลงไปเบิ่งดอก นั่นๆๆต้นเข้าติงนึงๆจ้ะ
โอ้ โห
เอา พ่อละลงแล้วตั้มไม่ลงกันแล้ว
ครับพ่อ เด็กกล่องมาถึงครับ
ได้ค่อยหยองลงได้ครับป่าเขา
นี่ครับน้ำ ท่วมหัวเข่าแบบนี้ครับนี่
โอ้โห
มันเป็นเกือบซ้ำเอวพุ่นที่บู้ครับนี่
เป็นหญ้าใส่หญ้าปองนำซะแล้ว ที่เหลือตัวป่า
อืมอืมมาแล้ว
เออปลาคอ สมัครกล้วยนี่ละปูเอ้ย
<laughs>
<laughs>
เอ๊ะได้แล้ว
มือเศร้านี่บ่ได้มือเศร้านี่ โอ้ ห้องยาผักบุงพี่น้องเอ้ย เอาหลอดนี่ละมีกล้าลูดละมั้ง โอ้ปลาหมึก เออ ปลาหมึกปูเอ้ย อ๋ออ๋อหลุดซะเนาะ <laughs> นี่ละตัวปลาก็ได้ปุ๊ เดี๋ยวจัดต้นเข้ากับเพิ่นกันได้ลูก
ครับ อันนี้นี่หน้า เบิ่งเบิ่งครับเบิ่งตัวปลาครับผม อ๋อ
โอ้ไข่อยู่ตัวนี้ ตัวสีงามอยู่
งามครับผม
โอ้เทน้ำจากบาทก่อนนะน้ำเฮาอีบุด
แต้มสามเฮาแล้วครับปลาคอ ปลาคอล้วนๆ
เกาะตื่นอยู่ป่ะลูก
ก็ตื้นๆครับพ่อ
เอาง่ายอยู่แล้วเนาะ
ครับผม นี่ครับ
นี่แหละครับ เบ็ดเหยื่อ ปลาหมึกครับมือนี้
อัน เอาลงหอดดินเลยนะครับอันนี้หอดดินปึ้ง
อันเหยื่อนะบ่ลูก
แม่นครับพ่อ
เออปล่อยถึงพื้นเพราะว่าเหยื่อปลาหมึกเขาไม่ต้องไปเสื้อแขน
ครับ
เอาเขาติดลาบพื้นเลย
อ๋อ
เขาอัน เข้าเอ็นอัน ที่ เอฟ ซี เพิ่นส่งมาจากสหรัฐนะ สหรัฐได้เนาะมาพร้อมเบ็ดใหญ่นะ
ครับ โอ้ดีนะเพิ่นแบบเออเพิ่นส่งมาให้เฮาอันนี้ใส่มีแต่ใส่ของนอกเลยครับบ่ธรรมดาเลยครับนี่ <laughs>
ดีได้ครับ แทบจะเลี้ยวมีเห็นสายพุ่นเด้สายเอ็นครับ
แต้มสามมาแล้ว ปลาคอข้างไร่
คือเป็นตะปดง่ายอยู่นะ
เขายิ้มปาก ป๊าดอ้อยไหม ตอนนั้นไม่ยามเบ็ดกับพ่อหน่อยกับยามมาทางนี้ลงมาทางนี้ นั่นนี่อ้อยบักใหญ่เลยครับ ถมหัวเย็นมือ
รุดแล้วบานนี่ปลดได้แล้วเด้อพี่น้อง ตัวปลาตัวนี้มีจะโอนไปเลยตัวใหญ่กว่าบางยาครับ
แม่นครับ บ่บ่บ่ค่อยพี่ซ้ำสองตัวที่แล้ว
เออขาบมือขาบมือโอ้โห โอ้ ลงได้แล้ว อ่ะลุ้นต่อเด้อครับพี่น้อง ยามต่อบัน เนี่ยนกลงไปกินอยู่ดี นกลงหากิน
นี่ ปลาอ้อยครับ สูงใหญ่ยาว
มันพอมาขั้นพิษแล้วบ่ล่ะ โอ้ยขั้นนี้ละมั้งต้องใส่ขั้นนั้นวะ
พุ่นน่ะปลาบอนโอ้โห บอนคักขนาด
มาขั้นพิษพี่น้องเลย ยังมายังมาห้อยมันนี่มันขั้นนี้ตัวนี่สินะ ต้องขั้นนั้น แค่เงี้ยลงเสย
หลังนี้
จังว่านะมันห้องกันเด้อลูกเบิ่งกันเด้อ ปลาเข็งบ่เหรอ
<laughs>
ผมขึ้นรถว่าจะเบ็ดแล้ว
เอา
ฮะนะ
โอ้
อืมพี่น้องฮะนะ
ตายแล้วเดี๋ยว
รุดจะเบ็ดแล้วครับดึงมาบางหัน
ปลาเข็งน้อย
ให้ตัวมีหันเน่า
เขาข้อง
เสื้อโมงแล้วบ่ลูก
ครับผม ลงไปหมดละ
อ่าว่าแต่แม่นปลาตัวน้อยตัวใหญ่ก็ดีเบิดครับพี่น้องว่าแต่ที่
อืม
พอได้อยู่ได้กิน
หาอยู่หากิน อีสานบ้านเฮา ก็ถือว่าโชคดีอยู่เด้เนาะครับเนาะเฮาอยู่นำ นำบ้านนำหยังเนาะหาหาอยู่หากินได้
บาง มองอัน เพิ่นแห้งว่าแห้งแล้งจนเข้าตายแล้วก็มีได้สอน
แถว <laughs> บ้านนกน้อยบ่มีน้ำแบบนี้เด้อครับ
แม่นบ่ลูกแห้งทีเดียว
พอรุ่นได้สูบน้ำใส่แล้วบ่
โอ้หลังนี้ก็มีมันถืออยู่บ่ลูกนี่นี่
เอาแล้ว ดินบัวดินบัวมึงนะครับ
นั่นนั่นนั่นมาพี่พี่แม่ลูกนะ
ครับผม
ตัวปลาเห็นบ่หางสีขลาดเนี่ย
โอ้เห็นแล้วครับปลา คอบ่ปลาคอ
เดี๋ยวพอแล้วลงเอา
นี่ครับ เดี๋ยวเปิดเปิดน้ำครับ
ผมคันเบ็ดไว้ โอ้มันคือเกลียวเฮาขับใช่ไหม
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ คอปลาคอปลาคอ มันเป็นเป็นเลยครับ
เดี๋ยวเด้อ มีตายได้เนาะตัวนี้
ครับผม
โอ้มันฮ้อนมันละเฮาไปอยู่กลางกอเขานั่น
ของอยู่กลางปอเขาครับบนรอด
มีท่านว่าได้ดู
<laughs> ว่าในคือเราฟังวันจีครับ
มีท่านได้ มีท่านได้เฮาหมูมีท่านว่านำเด้
อย่าเพิ่งบอกวันจีครับ
เนาะกี่ได้ละยังอยู่เลยเนาะ
นี่ครับ
นี่ด
อ่าลงีต้องดู
ว่าขั้นหน้าคือน้อยทะลุถอยหลังไปจังน้อยกันนะ
ถอยหลังมาขั้นหน้าไง
ดีดปัดลงน้ำนี่แล้วได้เลยเด้
เอาปากข้างอะไรแล้วครับ
นี่ เออเอาละเว้ย
แต้มสีครับผม
ถือนะนี่ ปลามีแต่ไซส์สูสีเดียวเลยพี่น้องพองามๆ
ใส่ ใส่ป้นแซ่บ
ตัวปลาไหมครับ
น่ารักน่ารัก เต็มไม้เต็มมือ
เอาหมงละป่ะนี่รุ่นต่อได้อพี่น้อง
คึมแล้วได้บ่ที่นี่
พุ่นละทางหลังไปพุ่นละลูก
เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็นั่นก่อนนี่นี่บ่เหลือดอกครับนี่เบิ่งเนี่ย
เออน้ำมันจะพูด
มึงเนี่ยครับโอ้ย ใหญ่คักใหญ่แน่ เออแนมขึ้นฟ้าแล้ววินมองมันนึง
สิยั่งบ่ล่ะ
มาหอดหลังมุมครับ
เห็นแต่ห้อยมันวัดปลายหญ้าลงพี่น้องเบิ่งกันเด้อ ยั่งบ่นี่ คือมีติ่งหนึ่งหนึ่งหนักๆยันมีคืออยู่เด่น ผู้เกี่ยวไปหอดพุ่นเลย เบ็ดเขายาว โอ้มียั่งดอกครับพี่น้องเห็นปลาหมึกละขาวแม่ๆอยู่
ของมือดีครับพ่อ
เออเอาหลุดละ โอ้หญ้าก็หกตาย
บดแล้วโอ้ บรรยากาศดีบรรยากาศดีครับมาหันแดดวันนี้บดแล้วครับ เย็นสบาย
ทำไมกับฝนตกแล้วพี่น้อง ก่อนขี่ฟ้าแลบคือ แต่ว่าถ้ามาสองมือได้เด้
บอกว่าพายุสีเขาตั้งแต่มื้อวานมื้อก่อนมาทีครับ
แต่ตก ฮะมันละเฮามือเลยแล้ว
ครับ
เอาแห้งมาละ
<laughs> โอ้
เดี๋ยวนี้ยังใครอยู่ยังมีน้ำมีทาน
สองหลังอยู่ ตรงข้ามกันเลยตัวนี้
เออ ยังว่าหลังนี้เลยโอ้ย ก็เลยลูกเลย แม่นวะ
ของแท้ตัวครับ ปลาคอครับปลาคอซะ เฮ้ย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  เฮ้ยแน่นอนแน่นอนแน่นอนครับ
โอ้โห ตัวนี้งามกว่าหมู่เว้ย
ฮ่าฮ่า
โอ้ได้การอยู่เว้ยเข่ายาวนี่ก็ดี
โอ้
แก้หมูจะเอากันเด้อพี่น้องบัดนี้
<laughs> ตัวที่ห้าตัวที่หกแล้วเด้นี่เนาะ
จังพอก็ลืมแล้วเด้
แต่การอยู่ครับ ใส่ตัวนี้ก็ใส่ใหญ่ขึ้นมาจะน้อยอยู่ครับ
เออถือว่าได้ผลอยู่แล้วพี่น้องปลาหมึกน้อยห้าหกตัวนึงเอามาเสิร์ฟก็ได้
เนี่ยปลาหมึก
นะ
นี่
นี่เอาหมูเรียบร้อยเอาจุ่มน้ำเนี่ยลูกปลาเฮาแห้งแล้ว
ครับ
เออครับเนี่ยน้อยเนี่ยครับเนี่ย
ฝั่งทางนี้ล่ะ
ซื้อได้เด้อครับตามทงให้ทงนา แต่ว่าส่วนมากมันก็
ใส่เหยื่อปลาหมึกนี่แต่ว่าง่ายก็เหยื่ออิหยังแล้วล่ะครับ เหยื่อฮวก
มีมีค่อยเปิ้นมือแล้วหอมกินไปน้ำก็ได้
แม่นครับ พกก็พกง่าย พกใส่ถุงส่งถุงเสื้อไป
ห้าลังคนกินไปน้ำเอาสัมพันธ์แล้วว่ากินไปพร้อม หมออินวะ
<laughs> หรือว่ายามไปไส่เบ็ดหิวๆก็ กินได้ว่าติครับ
ห้องเอื้อน <laughs> คือไปตะปดได้อยู่คือมี
แต่ว่าพ่อน้อยเพิ่นบอกว่าเหยื่อปลาหมึกต้องใส่ตอนที่มันแดดแดดครับผม
สูงบ่ายสาม นี่แหละครับบ่ายสามบ่ายสี่โมงแรงครับแล้วก็ฮื้อครับ
ครับ ใส่ประมาณจักหน่อยก็ย่างใส่เสร็จก็ย่างหายามเลย
ได้การ เพราะว่าสงปลาออกหากินพอดีครับ
อืม
คันยามมื้อเช้าก็ส่งสองโมงเช้าครับ สองโมงไปหาสามโมงสี่โมงก็ฮื้อได้ครับ
โอ้ปลากินตอนเช้าครับผม
พอได้อยู่ได้กินแต่กลางกลางคืนมีกระดอได้เหนียวปลาหมึกครับพี่น้อง
อืม นี่ครับมึงเราเทคนิคพ่อน้อยครับผม
ลุยต่อครับพี่น้อง
นี่ต่อ สุดทางนี้แล้วบ่ครับพ่อครับ
เออทางนี้สุดแล้วได้ลูก
ห่วยห่วยห่วย คือยังแปรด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 ไปนึง
คือมันก็ไม่ได้แนวติงนี่แหละลูกแต่ว่าเบ็ดมันห้องไปเดี๋ยวเบิ่งกันนะ
ยกกล้องไปแนบมันก่อน
ถ้ามันถือมันน่าจะดีแล้ว โอ้ยเหลือแต่เบ็ดคอรอพอนะเบิ่งหอยมันเกลียวโอ้ย
เข้ามายามสานะครับเนาะ
อืมหอยวัดก่อเข้าอยู่ทางใน ลุดครับตัวนี้ กินอยู่ฮะลุด ลุดนี่ ก็คนคือไวเลย
ย่างกลับไปอีกส่วนหนึ่งด้วยครับบัดนี้ อืม หลังนี้มีเหตุผลนะครับหลังนี้
เป็นห้อยคือผักบุ้งสีมุนมุน
ขอเบิ่ง เบิ่งร่องรอยก่อนครับ
จักหน่อยสิเนาะ คือได้แนวเกลียวไหมพี่น้อง ถ้ามันหลุดแล้วบอกคือมีสี สงสัยเด้อพี่น้อง
บ่จริงครับ
หลุดแล้วนะหลุด เบ็ดโอ้
โอ้เกี่ยวมาทางสิ
อืม
อู้กินดีด้วยเนาะครับนี่
คือยุ่มหาหลุดเบ็ดน้อยพดมันก็คือปลาตัวใหญ่ลูก
ครับ
เป็นเป็นผักบุ้ง
คันแม่นแบบนับแต่หลังติดหลังนั้นมาก็หลายหลังอยู่เดะครับนี่ แบบว่าพ่อน้อยใส่แล้วพ่อน้อย อั่น ไปอั่น ตัดต้นอินต้นไม้ยลาบเมื่อยก็เลยกลับไปบ้านครับก็เลยโดนบ่ครับพ่อ
เออ
ก็เลยโดน
เสือไว้คือเตะ บ่ายจักหน่อยนึงแล้วก็เลยไป ตัดน้ำไม่ยลาบยัก ว่าเรามายามเยอะเข้าบ้าเข้าบ้านก่อนยังเรามายาม
กินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้ครับ ก็เลยโดนมันก็เลยนี่ครับ
ฮะรุ่นต่อเด้อพี่น้องยัง
น่าจะใกล้หมดแล้ว
จัก สิบหลังอยู่เด้อ
ใส่ นี่ครับ ละแวกใต้ละแวกเหนือหนองกุดกว้าง
คือกุดโกงกับเสยได้ห้าหกหลังนี่อยู่กุดโกง
อืม
คือหนองรองมันก็ได้ ถ้ามันกินคือ นี่ก็มีคือแล้วนี่คงเดิม
นี่ครับมาลุ้นหนองกุดกว้างต่อครับ หาหกหลังมานะครับผม
พี่น้องเปิดมาเอาฟืน ฟืนไหมนะตอนนั้น
อืมในรถครับผม <laughs> เฮียรถมาเอาหญ้าไปให้งัวครับ พ่อน้อย
อ๋อเนี่ยมัดเบ็ดไว้ก่อน ฮะ ลุงรถเป็นเก๋บ่
ใส่เกียร์สิขึ้นโน่นครับผม
โอ้เพิ่นเทินเก๋ไหม
เทิร์นเกียร์ไม่สิขึ้นโน่น
เกี่ยวหญ้าเฮงงูเพิ่นขยันได้เด้ลุงรถน่ะ
ไปแล้วเล็งแล้ว
ไม่ธรรมดาได้เราคนขยัน
อันไส้รอนี่สุดเท่านั้น
หน่อยเรามีมันจะแปดสิบหรือบ่
พาดีเลยดิครับพ่อ
พุ่นแล้วรวย
อ๋อโถ
ดีดีแปดสิบหรือไปจัก
แข็งแรงดีครับ
หัดเบ็ดเสือท้ายรถกันเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งผลงานได้อครับพี่น้องบาทนี่
โอ้ยปลาคอปลาคอล้วนๆครับผม
ข้องามๆนี่แหละครับพี่น้อง
ปลาเข็งน้อยตัวหนึ่งครับ
พี่น้องเห็นบ่ละมันคลอดลงอยู่ก้นหมง
เห็นอยู่ครับพ่อครับ
<laughs> เห็นอยู่แล้วเนาะ
เมนครับ
นี่แหละครับพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับสี่ห้าโตครับ แรงนี้ก็ได้มายามเบ็ดกับลูกเขยครับ
บายบายครับผม
ปลาข้อพองามๆแล้วครับ
ครับ
ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิมเอามายามเบ็ดกับลูกเขยแรงนี้ก็ แล้วแรงอยู่นะครับขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับ เสียงปลาบ่อนเด้อพี่น้อง
ห่อแห้งมีทันได้กินน้ำพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณครับพี่น้องครับ